สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช นะพบกันใน War Robot อีกเช่นเคยครับ แต่ครั้งนี้เป็น War Robot App Test ครับผม ซึ่งแน่นอนมันมีหุ่นใหม่มาให้เรา test เราก็ต้อง test นะทุกคนนะครับ เจ้า Ravager นะครับ Ravager แล้วก็เป็นไททันครับผม ไททันอ่า ดีอ่า Devourer นะครับนะ Devourer เอ่อถ้าผมอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ใช้เล่นให้เพื่อนได้รับชมหรือเปล่าสำหรับเจ้าไททันเหมือนกันอย่างกับแกะและหลายคนเข้าใจผิดว่าหุ่นตัวเล็กเป็นไททัน อ่าหุ่นไททันเป็นหุ่นตัวเล็ก เวลาดูคลิปแต่ละครั้งนะครับ ยังมีการถกเถียงกันเลยว่ามันคือหุ่นหรือมันคือไททันกันแน่ สรุปคือมันใกล้เคียงกันมากนะครับ วันนี้จะมาเล่นให้ดูครับใน test ที่สองสำหรับเจ้าตัว พวกนี้นะ ก่อนที่จะไปเล่นกันแน่นอนครับ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะเติมดีเจมเพื่อเอาไปแลกแพ็กเกจโปรโมชั่นหรือสิ่งใหม่ๆในเกม สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนเลือกซื้อสินค้านะครับ ตอนนี้ยังได้ดีพอยต์เอาไว้แลกของด้วยนะสำหรับร้านค้า Web Shop นะ แล้วก็อย่าลืมครับใส่โค้ด Rungch เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเล็กๆของผมด้วยนะนะครับ ตรงด้านบนขวามือครับ ตรงรูปกล่องของขวัญโอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่า ดูซิว่ามันจะสนุกขนาดไหน ผมมั่นใจเลยว่าถ้าเพื่อนๆเข้ามา test เนี่ย ต้องมีหัวร้อนกันบ้าง เดี๋ยวจะไปดูครับว่ามันหัวร้อนเพราะอะไร ไปลุยกันเลยฮะ กับเจ้าหุ่น นี่ครับ ห้าปืน หกขาตัวนี้ครับ ไปลุยกันเลย มาครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ War Robot App Test อาทิตย์นี้ครับ ต้องพูดไว้ก่อนเลยต้นเกมครับ จะให้ดูว่ามันเป็นยังไง การ test นั้นค่อนข้างจะจริงๆแล้วก็มีทั้งความสนุก แต่ก็มีช่วงน่าเบื่อ เดี๋ยวเรามาพูดช่วงน่าเบื่อกันนิดนึงก่อนนะครับ คือสายโยนฮะนะครับ ติดปืนฮาศาสตร์ครับผมมาครบชุดเลยทั้งห้ากระบอกเลย โยนกันไปกันมาแบบนี้ครับ ไม่ได้เล่นเลยนะทุกคน จะพยายาม test ปืนอื่นก็ test ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจอสายโยนแบบนี้ครับ คู่ต่อสู้โดนเข้าไปทีเดียวแตก เนื่องจาก damage ที่รุนแรงของมันครับ มีตั้งห้ากระบอกกันเนาะนะครับ จังหวะแบบนี้เจอบ่อยมากครับ ลงไปทีไรเนี่ย ก็เจอสายโยนอยู่ครับทำไมฝั่งเขาก็ฝั่งเรา ขยับไม่ได้เลยนะทุกคนในแอป test ครับ ก็แหมทำไงได้เนาะ มันเป็นอิสระในการ test ครับ ใครจะใช้ปืนอะไรก็ได้เนาะ ใครจะใช้แบบไหนก็ได้ พอเจอสายโยนแบบนี้ครับ บอกได้เลยว่าทำให้เซ็งๆไปนิดนึงนะ โอเค เรื่องสายโยนผ่านไปครับผม เรามาดูของจริงในสาระของเรากันดีกว่า ตอนนี้ผมเตรียมปืนโค้งมาด้วยครับ แอป test สัปดาห์นี้เราจะพูดถึงหุ่นยนต์ตัวใหม่ Ravager เจ้า Ravager นั้นนะครับบอกได้เลยว่าโอ้โคตรบางครับ บางทีความรู้สึกของความบางเนี่ยมันบางเกินนะครับ คือโดนนิดโดนหน่อยมันแตกเป็นผุยผงเลยนะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะ มองดูแล้วอาจจะยังไม่ได้ปรับนะ มันไม่ได้เห็นถึงการลดของเลือดเลยด้วยซ้ำนะ เวลาโดนเนี่ยฟึบหายไปเลยนะครับ อัตราของเลือดเนี่ยหรือ เอช พี เนี่ยไม่ได้มันไม่ได้น้อยนะทุกคน เนี่ยแต่เวลาโดนยิงแบบเนี้ย แตกเลยครับ คือเหมือนกับตายไม่รู้ตัว นี่คือประเด็นที่สองครับ จึงทำให้การ test เจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะ ไม่สนุกครับ แล้วก็เหมือนกับจะเล่นยากๆนะครับ ดูดิ ลงมาปุ๊บโดนปั๊บตายเลยฮะ อาจจะเป็นเพราะ damage ที่รุนแรงของมันหรือเปล่า ก็เลยทำให้เวลามันโดน damage ตัวเอง หมายถึงฝั่งตรงข้ามที่ใช้อ่ะเนี่ยโดนสายโยนอีกแล้วครับ ตายเลยฮะ นี่คือสามตัวเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวดูครับ เห็นปะ สายโยนล้วนๆครับ คราวนี้เราลองเปลี่ยนมาเล่นสายโยนดูบ้าง ยังไม่ทันลงครับ เจอคนที่จ้องอยู่แล้วครับนะ อันนี้คือตัวอย่างให้เห็นนะครับ ถึงความบอบบางถึงความตายง่ายของมัน เจ้าหุ่นตัวใหม่นะครับ แต่มันก็มีวิธีรับหลบเลี่ยงนะ ลงปุ๊บเปิด skill ปั๊บครับนะ เพื่อจะได้หลบคู่ต่อสู้แบบนี้ เพราะว่ามีการพรางตัว แต่อย่าลืมฮะ ถึงจะพรางตัวยังไง ถ้าเป็นตัวที่เท่ากันนะครับ มันก็สามารถยิงเราตายได้เช่นเดียวกันดูแบบนี้ครับ เห็นไหม โดนเข้าไปแล้วครับผม เรียบร้อยฮะ นะครับ ก็ตายง่ายอยู่ดี นี่คือความรู้สึกที่ทำให้คนที่เข้ามาทดสอบเนี่ย หัวอุ่นหัวร้อนกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันอีกสักหนึ่งเกมนะ ผมก็พยายามเล่นจน หาช็อตดีๆมาให้เพื่อนได้ดูได้นะครับ เปิดฉากมาด้วยสายโยนนะครับ ดูก่อนครับว่าศัตรูฝั่งตรงข้ามนั้นเล่นยังไงนะครับ ถ้าเขาโยนมาเราโยนกลับอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเขาไม่โยนเราก็จะเล่นหุ่นตัวอื่นๆไปนะครับ มันมีวิธีการแก้ทางอยู่ก็อย่างที่บอกครับ เมื่อลงมาปุ๊บเนี่ยกด skill ปั๊บครับ เราจะทำให้เรารอดจากการโดนโจมตีในช็อตแรกๆนะครับผมนะ แบบนี้ฮะ เราก็กด skill ไปครับ ใช้ skill ให้เป็นประโยชน์นะฮะ หายตัวแล้วก็โยน skill นะครับผมของมันเนี่ย ถ้าเราไม่ทำการขยับตัว เอ้ย ถ้าเราไม่ทำการกดปุ่มอื่นนะ ไม่ว่าจะเป็นยานแม่ฮิวเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ หรือกดปุ่มยิงเนี่ย ถ้าเราไม่กดปุ่มเหล่านี้เนี่ย skill มันจะอยู่ไปตลอดนะครับทุกคน ก็คือมันจะพรางตัวไปตลอดนั่นแหละนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วโดยการใช้ล้อของมันอะไปตลอดเลยครับ ไม่มีอะไรที่ คือไม่มีจุดสิ้นสุดอะคุณ skill ของมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะกดปุ่มนอกเหนือจากการขยับตัว นะครับ นะ นอกเหนือจากปุ่มทิศทางหรือการหมุนป้อมปืนอะเออ นะครับ มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละแต่ถ้าเกิดเรากดไม่กดอะไรเลยมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ skill ของมันก็จะพรางตัวอยู่นั่นแหละนะครับ แล้วก็จะเพิ่มความเร็วอยู่นั่นแหละ นะครับ ประมาณนั้น และ skill ของเจ้าตัวนี้ก็คือ เวลาออกจากการ stealth มันจะเพิ่ม damage แต่เสี่ยงตายอย่างมากนะครับ <laughs> อย่างที่เห็นครับ พอออกจากการ stealth ปุ๊บ นะครับตายเลยฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฮะ แล้วก็อาวุธที่ติดครับ ถ้าคุณจะไปยื้อลักษณะแบบยืนยิงแบบยื้อๆหมดสิทธิ์ครับ เพราะโดนนิดเดียวตาย เพราะฉะนั้นผมจะใช้ปืนที่ค่อนข้างยิงเร็วอย่าง Shock Tank ครับ นะ คุณจะไปยื้อแบบเอ้ยใช้ปืนนั่นปืนนี่เพื่อจะยิงต่อสู้เผชิญหน้าหมดสิทธิ์ครับ ดูฮะ โดนนิดโดนหน่อยเลือดพุ่งเลยครับผม คือ เอช พี พุ่งเลย อย่าอย่าใช้คำว่าเลือดดีกว่า เดี๋ยวโดน YouTube แบนนะ มันดูรุนแรงเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องหายตัวอยู่เรื่อยๆฮะ ยิงเสร็จนะครับ หาที่หลบครับ แล้วก็กด skill เพื่อจะทำการหามุมยิงที่ดี ไม่งั้นไม่ได้เล่นแน่นอนครับสำหรับ test นี้เจ้า Ravager คือ แหม นะครับปืนดีอะไรดีหมดนะทุกคน แต่บางเหลือเกินครับ บางชนิดที่แบบว่า แทบจะเอาตัวรอดไม่ได้เลยนะ แบบนี้ครับไม่รู้ว่า test ต่อไปเนี่ยจะมีการแก้ไขหรือเปล่า นะครับ ถ้าเจอพวกเปิดตาได้นะครับ อย่างเช่นออจุน อย่างเช่นฮาปี้พวกเนี้ยเรียบร้อยครับ ไม่ต้องเดินไปไหนแล้วฮะตาย นะครับ เพราะฉะนั้น สรุปเลยว่าการ test อาทิตย์นี้นะครับ เจ้าหุ่นตัวนี้ครับ damage นะไม่ต้องพูดถึง skill เนี่ยสวยงามโอเคเลยน่าเล่น แต่ นี่ครับ ตายโคตรง่ายนะครับ บอกได้เลย โดนนิดโดนหน่อยตายครับ ดีไม่สะดุดล้มเองแล้วตายด้วยนะ <laughs> ผมพูดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็โดนเขาบ่นนะครับ ว่าไปแหมไปพูดซะแบบแหมสะดุดล้มแล้วตาย ว่าไปแล้วจะหุ่นอะไรว่าจะสะดุดล้มแล้วตายนะครับ มันไม่มีสะดุดล้มนะทุกคน นี่ฮะ มาดูกันต่อครับ คือ แม่ ไม่รู้จะพากยังไงดีเลยนะทุกคนนี่ฮะพอเปิดฉากยิงศัตรูเนี่ยต้องดูให้ดีครับ ว่าเราจะโดนอะไรเข้าไปบ้างหรือเปล่าระแวงไปหมดเลยฮะนะครับ เล่นหุ่นตัวนี้คือระแวงไปหมดเลยนะครับ ขนาดอยู่ใน skill เนี่ย ถ้าโดน Raptor โดดใส่ นะครับ หรือโดนหุ่นตัวอื่นที่สามารถทำ damage ที่แบบปืนเท่ากันตัวเท่ากันได้เนี่ยรับรองเลยว่ามันก็ไม่รอดอยู่ดีนะ เพราะการพรางตัวนี้ครับ ยิงเขาไม่ตายนะระวังให้ดีครับ ถ้ายิงเขาไม่ตายนี่ระวังให้ดีฮะ ตัวเองจะเอาตัวไม่รอดครับ จังหวะนี้ก็ถือว่าดีฮะ ไม่มีใครมาซ้ำ นะครับ ปืนที่ยิงได้นะครับ โดยที่ มีระดับการยิงที่อยู่ในแนวราบนะครับ แล้วก็ตัวเท่ากันเนี่ย รับรองเลยว่ายิงเจ้าตัวนี้ตายแน่นอนครับ ยังไงก็โดนนะ ต่อให้การพลางตัวก็เถอะอะไรก็เถอะ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้นะครับ สามารถปราบเจ้าตัวนี้ได้โคตรง่ายนะครับ ไม่ต้องเป็นต้องกังวล นะย้ำนะณปัจจุบันนี้ในการ test ในช่วงนี้นะ แต่อนาคตไม่รู้นะครับ อนาคตต้องดูกันต่อไปนี่ครับพอยิงเขาไม่ตายครับ นะครับดอกแดกดอกแดกอย่างนี้ฮะ เดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกอย่างนี้นะครับระวังให้ดีนะครับโดนส่วนที่ไหลเนี่ยตายแต่อันนี้ไม่มีส่วนครับและศัตรูก็ตายหมดกว่าจะหาช็อตสนุกสนุกแบบนี้มาได้บอกได้เลยตายแล้วตายอีกนะครับลงไปก็ตายอะไรก็ตาย นะครับคือตายอย่างเดียวเลยนะครับก็ กว่าจะได้ช็อตดีๆมาก็แบบนี้ครับเนี่ยเราก็กด skill ครับเท่าที่เห็นคือเร่ง damage แล้วก็พรางตัวนะครับ อะไรแบบนี้ ก็จะทำให้เพื่อนๆรอดนะครับแต่ก็อย่าอย่างที่บอกครับอย่าสบายใจนะ ถ้าเจอเฉินโหลหรือจะเจอปืนช็อตไกลๆเนี่ยแบบเนี้ยนะครับตายครับเพราะมันยิงโดนไงตัวมันคือปืนมันยิงได้อะนะครับ อ่ะมาต่อครับด้วยปืนน้ำแข็งฮะไม่มีศัตรูให้ต่อแล้วครับ นะคือจะลองปืนอย่างอื่นยากมากนะครับก็เลยมีประมาณนี้นะครับสรุปเลยหุ่นยนต์ตัวใหม่ใน test ล่าสุดนะครับก็ยังมีความบอบบางอันน่าเหลือเชื่อ damage ที่รุนแรงครับผมนะก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน test หน้าสำหรับเจ้า Ravager นะครับส่วนไททันเหมือนกันครับผมไททันนี่เหมือนกันเลยฮะแค่มี skill ซ้อนขึ้นมาอีก skill หนึ่งโอเคฮะเอาไว้เจอกันใหม่ใน test หน้าแล้วกัน test นี้ก็ตามนั้น bye bye สวัสดีครับผม